พึ่งคนอื่น พึ่งได้แค่ชั่วคราวนะคะ ถ้าอยากพึ่งยาวๆ เราต้องพึ่งตัวเองนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้ อากาศดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะเนาะ ก็วันนี้นะคะแอดมีแนวทางนะคะของหมูทองนะคะ หมูทองก็หายเงียบไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแอดเอามาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทองวันนี้นะคะเน้นให้3ตัว2ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีตัวเน้นตัวรองเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ติดตามทิพย์นาคาอยู่ก็จะรู้นะคะว่าแนวทางของทิพย์นาคาจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะแอดก็รีบเอาของหมูทองมาลงให้เลยนะคะ พอได้มาแอดก็รีบลงเลยนะคะท่านผู้ชม พอได้มาแล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ อยากจะแบ่งปันให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ มีโชคมีลาภกันนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ อีกไม่กี่วันเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ3ตัว2ตัวเน้นๆให้เลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอทิพย์นาคาก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นได้นะคะท่านผู้ชม หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เอาไว้ลุ้นได้นะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอเนี่ยนะคะ เผื่อว่าจะไปตรงกับใจของใครนะคะ อาจจะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดีอย่างนี้นะคะ อย่างน้อยก็เปิดมาเจอทิพย์นาคาแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อน เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ติดตามทิพย์นาคาแล้วนะคะ แอดก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆดูเยอะๆนะคะท่านผู้ชม แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ตัวเลขของหมูทองนะคะท่านผู้ชมก็จะมี แอดจะมีตัวเน้นให้ แล้วก็ตัวรองให้ทั้ง2ตัวและ3ตัวนะคะ ดูดีๆนะคะ บางทีอาจจะ มีโชคใหญ่ก็ได้นะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เก็บเอาไว้ลุ้นในวันที่1ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม หมูทองจานพิเศษเลยนะคะ3ตัวเน้นๆให้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็2ตัวเน้นๆให้นะคะ วินวินนะคะ 44509นะคะ เอาไปวินได้นะคะ แอดก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จับคู่ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าใครจะไปจับคู่เองก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดจับคู่ให้แล้วนะคะ ก็มีทั้ง 3ตัวแล้วก็2ตัวเน้นๆให้เลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวเน้นก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันนะคะ ตัวรองของหมูทองนะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะท่านผู้ชมใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเลขของหมูทองนะคะมีไม่เยอะนะคะแอดก็จะมีเน้นให้เลยทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัว ส่วนมากของหมูทองนี่จะเข้ามาตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นก็ได้นะคะเผื่อว่า บางคนอาจจะไม่อยากซื้อใช่ไหมคะก็แคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นนะคะหรือไม่ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่ชอบ ซื้อก็ได้นะคะแบ่งปันกันไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขของหมูทองก็มีเพียงเท่านี้นะคะแอดขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ร่ำรวย เงินทองสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในงวดวันที่1มิถุนายนใน วันที่1กรกฎาคมนี้นะคะแอดก็จะพูดผิดนะคะวันที่1ที่จะถึงนี้นะคะแอดขอ ให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขที่แอดเอามาฝากก็มีเพียงเท่านี้นะคะไม่เยอะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็โควิดก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลคนที่เรารักนะคะดูแลพระในบ้านดูแลซึ่งกันและกันนะคะเป็นกำลังใจให้ ทุกคนเลยนะคะเนาะขอให้โชคดีในงวดวันที่1กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะเดี๋ยวถ้าแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ